เอาละกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับยี่ห้อ Shunmei ละมั้งน่าจะอ่านถูกนะครับ Shunmei นะครับสีทองนะฮะ ก็จะเป็นกล่องมาแบบนี้นะครับเป็นกล่องคล้ายๆวัสดุก่อสร้างนะครับเหมือนพวกสว่านเหมือนพวกแบบ เอ่อหินเจียนะครับไฟเบอร์นะครับคล้ายๆกันนะครับกับอุปกรณ์ช่างนะครับโอเคผมก็จะเปิดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมา แบบนี้นะครับห้า สี่ สาม สองปิ้งโอเคมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพวกนี้ก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นฟันรองนะครับตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถึงเบอร์หนึ่งเอ้ยถึงเบอร์สี่นะครับ นี่นะครับ แต่ฟันรองตัวนี้นะครับมันมีข้อแตกต่างก็คือเราพยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีมิลลิเมตรบอกนะครับเห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัสนะโอเค มันจะเป็นมิลลิเมตรตรงนี้นะครับให้สังเกตดูด้วยนะ เมื่อวานนะครับผมตัด เอ่อผมได้สังเกตนะครับดูนะครับว่า มันกี่มิลลิเมตรนะครับเบอร์สามนะครับ เบอร์สาม หกมิลลิเมตรนะครับเท่ากับเบอร์สองของอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับก็พยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้นะฮะหกมิลลิเมตรนะครับอาจจะไม่เห็นนะ หกมิลลิเมตรนะครับ เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับสามมิลลิเมตร นะครับ ส่วนเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้ามิลลิเมตร นะฮะ ส่วนเบอร์ที่สองนะครับ เบอร์ที่สองก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้ามิลลิเมตร นะครับเรามาดูเบอร์ที่สี่กันบ้างนะครับเบอร์ที่สี่จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดห้ามิลลิเมตรนะครับก็จะ drop ลงประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับน่าจะนะในความคิดของผมนะครับ เบอร์สองนะครับน่าจะอยู่ที่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ของ เอ่อที่คุณคุ้นเคยกันนะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับในกล่องก็จะมีมาให้นะฮะก็จะเป็น สายชาร์จนะครับสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับติดกันนะครับไม่สามารถที่จะถอดออกมาเป็น ยู เอส บี ได้นะครับก็จะอยู่แบบนี้เลยนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ หัวชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ อ่าแล้วก็จะมีน้ำมันนะครับน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันที่หยอดฟันนะครับฟันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูดูตัว body กันเลยนะครับตัวนี้นะโอเคมาถึงพระเอกกันแล้วนะครับตัว body ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบ โค้งแบบนี้นะครับให้เราจับได้ง่ายมากนะครับจับแบบนี้นะครับ คือมันกระชับมือมากนะครับนะกระชับมือจริงๆนะครับนิ้วกลางเขาอยู่ตรงนี้นิ้วชี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ จับกระชับมือมากนะครับเวลาตัดก็ โอเคนะครับส่วนตัวเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็น off จะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วน on จะดันไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีที่รองนะครับ แล้วก็จะมีผ้าชุบน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวนี้มันมีความหล่อลื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะ จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราเปิดนะ เสียงประมาณนี้นะครับ ถือว่าดังไปไหม หรือว่าปกตินะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูดูดุลพินิจของ อ่าตัวนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ มันไม่ดังมากนะ นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวที่ผมเคยใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะ ตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ฟังนะ ตัวนี้ล่ะ ก็ถือว่าไม่ดังนะครับ ก็ดีนะ นะครับ มันก็เสียงเงียบอยู่นะครับ แล้วเวลาขึ้นทรงก็ขึ้นทรงง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ผมสั่งจากช่างหนึ่งนะครับ ที่เขารับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ คือเขารับฟันมาให้ด้วยนะครับ เปิดคมมาให้ด้วยนะนะครับ มีความบางนะครับ เวลาขึ้น อ่า ขึ้นทรงเนี่ย มันจะเวลาเจอคนผมหนาๆนะครับ ผมแข็งๆนะครับ สามารถขึ้นทรงได้ง่ายมากนะครับ นะ นะครับ สามารถจับแบบกระชับมือนะครับ แต่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ปรับฟันได้แค่นี้นะครับ เวลา เวลาเราปรับนะครับ ผมไม่ทราบว่าจะเป็นแค่หนึ่ง ศูนย์จุดห้า หรือเปล่านะครับ อันนี้เบอร์ศูนย์นะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดเท่าไหร่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ปรับได้แค่นี้นะครับ นะฮะ ซึ่งเอามาลองเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ ก็ ปรับได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เห็นไหม เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้แค่นี้นะครับ เวลาผมตัดนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ขึ้นทรงนะครับ แต่ตัวนี้ก็ขึ้นทรงค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะโดน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับ ขอไม่ ขอไม่พูดเยอะนะครับ แต่ตัวนี้ขึ้นทรงได้ดีมากนะครับ ขึ้นทรงได้ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับการขึ้นทรงคนที่ผมหนานะครับ ผมแข็งนะครับ นะ นี้นะครับ ขึ้นทรงได้ดีมากนะครับ ขึ้นทรงดีมากนะฮะ ยอมรับเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือจับ เวลาจับเนี่ยกระชับมือมากนะครับ กระชับมือจริงๆ แต่พวกนี้ไม่มีนะครับ ไม่ได้มีแบบนี้นะ จับ ไม่ค่อยที่จะกระชับมือเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะลอง ใส่ฟันรองนะครับ การใส่ฟันรองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับใส่ ให้เล็งนะครับตรงนี้นะเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเล็ง ใส่ลงไปแบบนี้นะครับบางคนใส่ฟันรองไม่เป็นนะครับซึ่งผมเรียนตัดผมใหม่ๆก็ใส่ไม่เป็นนะใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะใส่ให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ กดตรงนี้ลงนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับกดตรงนี้ลงนะเห็นไหมตรงนี้นะครับกดแปะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาเราตัดก็ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเวลาถอดฟันรองนะครับก็ กดดึงตัวนี้ออกนะครับ แค่นี้นะครับดึงออกไปเวลาใส่ก็ แค่นี้นะครับกดติ๊ก โอเคก็มารีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับให้สั่ง กับช่างหนึ่งนะครับเพราะว่าแกเนี่ยรับฟันปัตตาเลี่ยนให้ด้วยนะครับ มีความคมที่ คมมากๆนะครับ คือผมไม่ได้สปอนเซอร์หรือไม่ได้อะไรจาก คือไม่ไม่ไม่รู้จักกับแกเป็นการส่วนตัวหรือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรสักอย่างนะครับก็คือผมอยากจะบอกของดีนะครับก็คือซื้อกับแก นะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองมากนะครับ ที่ราคาแตกต่างก็คือแกรับฟันปัตตาเลี่ยนให้ด้วยนะ นะครับ คมมากๆนะครับชอบ นะติดใจเลยนะครับผมสั่งมาสองตัวนะครับ ก็จะมีตัวกันขอบ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับช่างหนึ่ง เห็นไหมเอ่ยนะครับช่างหนึ่งมินบุรีรับคมขั้นเทพนะครับก็โทรศูนย์ แปด หก สาม หก เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า นะฮะตัวนี้ก็คมพอสมควรนะครับ ใช้แทนมีดโกนได้เลยนะครับช่วงนี้ก็โควิดนะสามารถที่จะใช้ตัวนี้กันขอบแล้วก็ไม่ต้องใช้มีดโกนได้เลยนะคมกริบเลยนะ โอ้โหรับมายังไงรับรับคมมากนะฮะท่านผู้ชมนะครับ แหม่สุดยอดจริง นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ขอขอขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ